In the morning when I wake.
สวัสดีค่ะเอ่อชื่อมุ้ยนะคะ ก็บ้านอาศัยอยู่แถวนี้ค่ะ แถวศรีนครินทร์หมู่บ้านนันทวันนี้นะคะ ก็วันนี้มาใช้บริการที่เอ่อตรวจตรอมาต่อภาษี แล้วก็ซื้อพรบแล้วก็ประกันภัยรถยนต์ด้วยเนาะ ก็ เอ่อที่นี่บริการดีค่ะ ก็ใช้เอ่อบริการที่นี่เป็นประจำ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเอ่อมาตรวจแค่ตรอนะคะ แต่ปีนี้ก็พิเศษหน่อยก็มาทำทุกอย่างเลยค่ะ ก็ ชอบบริการที่นี่ค่ะเออมาที่เดียวได้ครบจบทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็เออพอดีวันนี้ทางน้องๆก็ถามว่าเออ ซื้อ ซื้อประกันหรือยัง ก็เลยบอกว่าเออยังไม่ได้ซื้อน้องก็เลยแนะนำก็เลยถามน้องว่าเออสามารถใช้บัตรเครดิตได้ไหมน้องก็เลยบอกว่าเออสามารถรูดบัตรได้เราก็เลยเออตัดสินใจที่จะซื้อไปเลยพร้อมกันอะไรเงี้ยก็สะดวกสบายดีค่ะ เออ ใครที่อยากใช้บริการนะคะ ก็แนะนำมาที่นี่ได้เลยค่ะ ก็สะดวกสบายนะคะ ก็ทุกคนก็บริการดีค่ะ
In the night I hear his sighs. In the morning I see him, the smooth silver of his skin and soft lilting green. Was it you or just the wind? When I try, I almost kiss him. That strange lover in the dark, cut deep in my heart. Now or never, stay with me forever. Tell me that we never ever part. But you.